สวัสดีครับ ผมมาพบกันนะครับ ผมจิมสุรเดชฮะจิมมี่ทีวีครับ มันมีเทคนิคที่สำคัญนะฮะในการทำธุรกิจนะฮะ อันนี้นี่ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ที่ทำธุรกิจมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ แล้วก็ ผมได้ศึกษา จาก นักลงทุนนะฮะในรายการ ชาร์คแทงค์ นะครับ แต่เป็นของอเมริกานะฮะ ชาร์คแทงค์ อเมริกา มันมีอยู่คำหนึ่งครับ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือคำว่า scalable scalable แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าธุรกิจต้องขยายได้ นะครับ ถึงจะเป็นที่สนใจของนักลงทุน หรือตัวเราก็แล้วแต่เราทำธุรกิจต้องขยายได้นะครับ ธุรกิจต้องขยายได้ถึงจะไปได้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขยายไปลักษณะนี้นะครับ Copy ขยาย Copy แล้วก็ขยาย นะครับ พบกับคลิปดีได้อีกนะฮะ คราวหน้าครับ จิมมี่ทีวีครับ สวัสดีครับ